ถ้าเกิดนึกอยากได้นะท่านก็รูปงามบริวารก็มากมายคนเดียวสองคนทะเลาะกันแทบตายนะถ้ามีสองล้านน่าจะขนาดไหนนี่ก็พูดถึงว่า เออเนี่ยถ้าเห็นท่านนะรูปของท่านก็งามเป็นเทพบุตรรูปงามเป็นต้น มีบริวารมากท่านแต่ละท่านก็ล้วนแต่เต็มไปด้วยความสุข สมบูรณ์ด้วยกามเนี่ยนะ นี้เป็นภัยของการเห็นของของอาตมาว่างั้น คือถ้าหากว่า ถ้าได้เห็นท่านเนี่ยใจจะน้อมไปยังไงสรุปนะถ้าเห็นอย่างที่วันก่อนได้ฟังเรื่องพระนันทะใช่ไหมพระนันทะไปเห็นนางฟ้าเท่านั้นแหละไม่สึกแล้วเนี่ยนะ ไม่สึกแล้วขอถ้าพระพุทธเจ้ารับรองว่าถ้าบวชจนตายแล้วได้นางฟ้าเนี่ยก็จะบวชจนตายนี่แหละ นะก็บอกว่ายังไงก็ไม่ยอมสึกเด็ดขาดว่างั้น เพราะอะไรเพราะการเห็นเหล่านี้เนี่ยเป็นเหตุให้เกิดความโลภเพราะอาตมาจึงไม่ต้องการเห็น เห็นอะไร เห็นท่านเพราะฉะนั้นถ้าจะให้พรท่านอย่ามาหาอีกเลยต่อไป เนี่ยนะ แต่ถ้าผู้มีศีลมาเพื่อขออาหารจงมาแต่ท้าวสักกะไม่ต้องมา ท้าวสักกะก็พอกิติกล่าวอย่างนี้แล้วก็สาธุพระคุณเจ้าพอดีแล้วนะตั้งแต่บัดนี้ไปข้าพเจ้าจะไม่มาหาพระคุณเจ้าอีกแล้วก็กราบดาบสแล้วก็กลับไป พระโพธิสัตว์ท่านก็อยู่ในการะทวีปนั้นจนตลอดชีวิตสิ้นอายุก็ไปเกิดในพรหมโลกเนี่ยนะเพราะว่าหมดถ้าเห็นเทวดามาเยี่ยมบ่อยๆฌานเสื่อมแน่มันก็เลยบอกว่าไม่ต้องเจอกันแล้วเนี่ยนะต่างคนต่างไปเถอะก็เลยรักษาฌานบำเพ็ญพรตจนได้เกิดในพรหมโลก บอกว่าท้าวสักกะครั้งนั้นก็คือพระอนุรุทธะนะ อกิติบัณฑิตก็คือพระพุทธเจ้าของเรานั่นแหละมาสรุปทบทวนเรื่องราวของอกิติว่า ท่านได้รับบารมีสิบเหล่านี้นะบารมีสิบไอไอให้เนี่ยก็คืออันหนึ่งแล้วใช่ไหมข้อแรกอยู่แล้ว ที่ที่ท่านให้ไปอ่ะนะ เนกขัมมะบารมีเพราะการออกไปของท่านอกิติ เหมือนกับมหาภิเนษกรม เพราะเป็นการออกบวชใช่ไหมอันนี้เป็นเนกขัมมะบารมีชาติที่เป็นอกิติท่านก็มีการออกบวช ชื่อว่าเป็นศีลบารมีเพราะท่านมีศีลสมาจารความประพฤติของศีลเนี่ยที่บริสุทธิ์ด้วยดีเป็นการประพฤติศีลอย่างสะอาด ขณะเดียวกันท่านข่มกามวิตก พยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกกำจัดอกุศลวิตกได้เป็นอย่างดีอันนี้เป็น วิริยะบารมีเพราะวิริยะนี่คือการห้ามอกุศลวิตกออกไปได้ ขันติบารมีก็คือท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความอดทนอย่างยอดเยี่ยมถ้าคนไม่อดทนเนี่ยนะ ถ้าขาดอาหารสักมื้อหนึ่งอะไรจะเกิดขึ้น โอ้ไม่ต้องมื้อหรอกขาดแค่ชั่วโมงเดียวนี่ก็ยุ่งแล้วนะเรียกว่าผิดเวลาหน่อยก็เดือดร้อนนะ แต่นี่เรียกว่าไม่มีความอดทนเนี่ยนะขาดขันติ ถ้าสัจจะบารมีล่ะ ท่านบอกว่าท่านทำอะไรท่านก็ทำอย่างที่ ที่ให้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงท่านบอกว่าท่านจะให้ทานท่านก็ให้จริงท่านบอกว่าท่านรักษาศีลเป็นต้นท่านก็ทำจริงอย่างที่ที่ได้พูดนั่นแหละอันนี้แหละเขาเรียกว่าสัจจะบารมี อธิษฐานบารมีของท่านก็คือตั้งใจสมาทานแบบไม่หวั่นไหวในที่ทั้งปวง ทุกอย่างที่ท่านทำเนี่ยนะท่านทำด้วยความไม่หวั่นไหวตลอดเวลา ทานที่ท่านให้ก็ให้แบบไม่หวั่นไหวศีลที่รักษาก็รักษาแบบไม่หวั่นไหวเนกขัมมะขันติบุญทุกอย่างที่ท่านทำเนี่ยท่านทำด้วยความตั้งใจมั่นจริงๆนะไม่มีคำว่าเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่แปลงเด็ดขาด คือบางคนเนี่ยนะให้ตามที่ที่พูดก็จริงแต่ว่าใจนี่ไม่หวั่นใจนี่อะไรนะ ใจนี่แป้วเลยนะโอ้ยถ้าไม่น่าบอกมากขนาดนี้เลยถ้าให้สักน้อยกว่านี้สักหน่อยหนึ่งก็น่าจะดีอย่างนี้บางคนนี่เป็นอย่างนั้นนะ คือคืออันนี้เขาเรียกว่าความหวั่นไหวทางจิตใจ ส่วนเมตตาบารมีก็เพราะมีอัธยาศัยเกื้อกูลในสรรพสัตว์ทั้งหลายคนที่ให้ทานได้เนี่ยคือคือต้องการให้ผู้รับมีความสุขใช่ไหม เพราะเราเราให้ทานกับเอาของไปทิ้งขยะมันคนละอย่างกันนะ เพราะการให้ทานก็คือว่าว่าสิ่งที่เราให้จะเป็นประโยชน์ต่อ ผู้รับเนี่ยนะผู้รับก็จะได้มีประโยชน์อันนี้แสดงว่ามีเมตตาเนี่ยนะมีอัธยาศัยที่เป็นเมตตา อุเบกขาคืออะไรอุเบกขาบารมีเพราะถึงความเป็นกลางในความปกติที่สัตว์และสังขารกระทำแล้วหมายความว่าปกติผิดปกติของคนเนี่ยเกี่ยวข้องกันเป็นอย่างไร ถ้าผิดปกติหมายความว่าถ้าเขามาแสดงอาการที่ไม่ เหมาะสมเป็นต้นเนี่ยนะอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ทำใจเป็นกลางได้ ไม่ฟูขึ้นเพราะลาภไม่ยุบลงเพราะเสื่อมลาภเป็นต้นอันนี้ลักษณะเป็นอุเบกขาวางใจเป็นกลางได้ นะไม่เรียกว่าวางใจเป็นกลางไม่ไม่ฟูแล้วก็ไม่แฟบเป็นต้นนะ ส่วนปัญญาปัญญาบารมีคือ ปัญญาที่เป็นอุปายโกศล ท่านฉลาดในอุบายมากเลยนะ ถ้าไม่ฉลาดในอุบายจะทำอย่างนี้ได้ไหมเช่นว่าพอได้ข่าวว่าท่านมีมรดกเท่านั้นท่านคิดยังไงอันนี้เป็นอุบายโกศลของท่าน แต่ว่าคนที่จะฉลาดอย่างนี้ได้ก็สหชาตปัญญาเป็นคนที่ติเหตุกะปฏิสนธิ นะเพราะ จิตที่นำเกิดของเขาเนี่ยเป็นจิตที่ประกอบด้วยปัญญาเนื่องจากพื้นเพเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วเนี่ย ก็เลยทำให้มีอุปายโกศล มีอุปายโกศลหมายความว่าคิดอะไรได้อย่างฉับพลันเพราะพอฟังเหตุการณ์หนึ่งอย่างปั๊บเนี่ยท่านรู้เลยว่าท่านจะได้บารมีอะไรขึ้นมาบ้าง คนที่มีอุปายโกศลนี่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ พอฟังอะไรหนึ่งคำปั๊บรู้เลยว่าได้โอกาสให้ทานละได้โอกาสรักษาศีลได้โอกาสเจริญเนกขัมมะได้บ่มปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขาความที่ที่มีปัญญาเนี่ยนะที่เป็นอุบายโกศล มองทุกอย่างเนี่ยเป็นเป็นกุศลได้หมดเลยสามารถที่จะเจริญกุศลได้ในทุกอารมณ์และเหตุการณ์ได้อันนี้เรียกว่าอุปายโกศลความฉลาดแต่ความฉลาดอันนี้อาศัยพื้นเพว่าเดิมมาเนี่ยเป็นพวกติเหตุกะปฏิสนธิเรียกว่าสหชาตปัญญาปัญญาที่มาตั้งแต่เกิดแล้วว่างั้น ขณะเดียวกันท่านก็มีปัญญาที่จะประพฤติขัดเกลากิเลสเรียกว่ารู้มีวิธีมีอุบาย มีทิศทางในการ ประพฤติขัดเกลากิเลสว่าทำยังไง แหมละกิเลสบางคนบอกโอ้ยกิเลสนะมันน่าอะไรอาวรณ์เหลือเกินคือท่านมีปัญญาที่จะทำใจไม่ให้เศร้าหมองได้ คือท่านฉลาดทำจิตให้ไม่เศร้าหมอง จะได้ลาภหรือเสื่อมลาภแล้วเนี่ยนะท่านคิดได้อะโดยที่รักษาใจโดยที่ไม่ไม่เดือดร้อนไม่เศร้าหมองไม่ขุ่นมัวเป็นต้นขณะเดียวกันท่านก็รู้ว่าอะไรเป็นอุปการะต่อ ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขารู้นะว่าอะไรไม่เป็นอุปการะต่อบารมีอะไรเป็นอุปการะต่อบารมีอะไรเกื้อกูลทำให้เจริญบารมีได้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อะไรมั่งเป็นสาเหตุที่ทำให้บารมีเสียหายอย่างเช่นท่านบอกว่าขอข้าพเจ้าอย่าได้คบคนพาล อันนี้แสดงว่าคนพาลไม่ได้เกื้อกูลต่อการสร้างบารมีอะไรเลยแต่บัณฑิตคือผู้ที่มีอุปการะต่อบารมีอกุศลไม่เป็นอุปการะต่อบารมีกุศลเป็นอุปการะต่อบารมีการฟังธรรมเป็นอุปการะต่อการสร้างบารมีการฟังอสัทธรรมเป็น อุปการะไหม การฟังอสัทธรรมไม่เป็นอุปการะต่อการสร้างบารมีอันนี้ก็คือเป็นปัญญา พันปัญญาตัวนี้แหละทำให้ละสิ่งที่ไม่เป็นอุปการะ ทำให้ประพฤติมุ่งอยู่แต่ในธรรมที่เป็นอุปการะสามารถเจริญกุศลที่เป็นอุปการะต่อการสร้างบารมีได้สำเร็จ เทศนาอันเป็นไปแล้วด้วยทานเป็นประธานนนะอย่างอย่างอกิติบัณฑิตเนี่ยนะอกิติกิริยาเนี่ยยกทานยกการให้เป็นประธาน อันเป็นความกว้างขวางอย่างยิ่งนักของผู้มีอัธยาศัยในการให้ทาน เพราะว่าธรรมเหล่าใดมีประเภทไม่ใช่น้อย ธรรมะเหล่านั้นเป็นร้อยธรรมะเหล่านั้นเป็นพัน แล้วก็เป็นโพธิสมภารเป็นการสั่งสมเพื่อตรัสรู้ และก็เป็นคุณธรรมของพระโพธิสัตว์สิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะจะนับหนึ่งก็ได้ใช่ไหม คุณธรรมของพระโพธิสัตว์นะเรามาลองจำแนกดูว่าจะนับเป็นหนึ่งก็ได้หนึ่งคืออะไร กรุณานี่แหละเป็นเหตุให้ท่าน กระทำบุญได้สำเร็จในที่ทั้งปวงถ้าท่านไม่กรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายท่านจะให้ทานได้ไหม ก็การให้ทานก็เพื่อจะปลดเปลื้องความทุกข์ของเขาอ่ะนะให้เขาได้รับประโยชน์เพราะการให้ทานรักษาศีลเจริญเนกขัมมะเป็นต้นเนี่ยอันนี้เพราะกรุณานี่แหละทำให้ ทำจนประสบความสำเร็จกรุณานี่เป็นปัจจัยให้สร้างบุญบารมีทั้งหลายที่จะปลดเปลื้องหมู่สัตว์ให้พ้นทุกข์เพื่อที่จะทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายประสบแต่ความสุขอันนี้กรุณา สิ่งที่พระองค์ทำเนี่ยนะจะนับเป็นสองก็ได้คืออะไร บุญญสมภารและญาณสมภาร ทั้งสองเนี่ยนะก็เรียกว่าแบ่งออกเป็นสองก็คือบุญญสัมภาระกับญาณสัมภาระบุญคืออะไรคือทานศีลเนกขัมมะวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาพวกนี้เรียกว่าบุญแต่ปัญญานี่สำคัญ เพราะบางคนเนี่ยเอาแต่บุญไม่สนใจปัญญาใช่ไหม พวกนี้ก็ประสบผลของบุญมากแต่ไม่มีปัญญาจะใช้ผลแห่งบุญเอาเอาผลของบุญไปทำในสิ่งที่เสียหายเพราะฉะนั้นบุญกับปัญญานี่สำคัญจริงๆปัญญาก็นับเนื่องในบุญแต่ว่าปัญญาสำคัญมาก ถ้าเทียบกับบุญอื่นๆว่างั้นเถอะเรียกว่าปัญญาสำคัญกว่าบุญทุกชนิดถ้ามีปัญญา จะรู้วิธีทำบุญถ้ามีปัญญา จะรักษาบุญต่อไปได้เนี่ยนะฉะนั้นปัญญานี่สำคัญแต่ไม่ใช่บุญไม่สำคัญแต่ว่าบุญกับปัญญานั้นต้องมาควบคู่กันไปการให้ทานถ้าจะดีก็ต้องมีปัญญาประกอบการจะรักษาศีลจะดีก็ต้องมีปัญญาประกอบการจะเจริญสมถะทั้งหลายเจริญ เมตตาเจริญขันติสัจจะถ้ามีปัญญาประกอบสิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นไปได้อย่างตลอดรอดฝั่งมันคุณธรรมของพระโพธิสัตว์จะนับเป็นสองก็ได้คือ บุญญสมภารกับ ญาณสมภาร แบ่งเป็นสามก็ได้สามก็คือเป็นความประพฤติสุจริตทางกายวาจาและใจเป็นการเจริญคุณงามความดีทางกายวาจาใจ นับเป็นสี่ก็ได้คืออธิฐานธรรมสี่ประการ มีอะไรบ้างจาคาธิฐานอุปสมาธิฐานปัญญาธิฐาน นะข้อแรกนะสัจจาธิฐานสองจาคาธิฐานสามอุปสมาธิฐานแล้วก็ปัญญาธิฐาน พวกนี้ก็เดี๋ยวเราจะเรียนข้างหน้านู่นน่ะในหน้าหกร้อยห้าสิบเอ็ดจะมีข้างหน้าต่อไป ขณะเดียวกันก็ยังมีพุทธภูมิอีกสี่คุณธรรมของพระโพธิสัตว์คือพุทธภูมิสี่พุทธภูมิสี่คืออะไรก็คืออุตสาหะความภาคเพียรพยายามเป็นต้น เห็นไหมแล้วก็พุทธภูมิคือปัญญาพุทธภูมิคืออวัฏฐานะการตั้งใจมั่นมีความมั่นคงพุทธภูมิคือหิตจริยาคือประพฤติอยู่ด้วยเมตตาและกรุณาอันนี้ก็เป็นคุณธรรมที่มีอยู่ประจำใจของพระโพธิสัตว์ ขณะเดียวกันพระโพธิสัตว์ก็มีธรรมะเป็นเครื่องบ่มโพธิญาณอีกห้าประการคือท่านมีวิธีการเจริญศรัทธามีวิธีการเจริญวิริยะมีวิธีการเจริญสติมีวิธีการเจริญสมาธิและปัญญาเพราะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเป็นเครื่องอบรมอริยมรรคเป็นเครื่องอบรมสัพพัญญุตญาณ พระโพธิสัตว์มีอัธยาศัยอีกหกอย่าง อัธยาศัยของท่านคืออโลพัทยาศัยอัธยาศัยไม่โลภอโทสัทยาศัยอัธยาศัยไม่โกรธอโมหัตยาศัยอัธยาศัยไม่ลุ่มหลงท่านมีเนกขัมมัธยาศัยอัธยาศัยออกจากกามท่านมีวิเวกัธยาศัยอัธยาศัยในการสงัดกายวิเวกเป็นต้นขณะเดียวกันท่านมีนิสรณัตยาศัยท่านมีอัธยาศัยที่จะสลัดออกจากวัฏฏะทั้งหมด อัธยาศัยหกนะก็คืออโลภะอโทสะอโมหะเนกขัมมะวิเวกและนิสรณะ พระโพธิสัตว์เนี่ยนะท่านมีปฏิญญาอีกเจ็ดประการ ปฏิญญาของท่านท่านว่าไงบ้าง เราข้ามแล้วก็จะให้ผู้อื่นข้ามด้วยเราพ้นแล้วก็จะให้ผู้อื่นพ้นด้วยเราฝึกแล้วก็จะให้ผู้อื่นฝึกด้วยเราสงบแล้วก็จะให้ผู้อื่นสงบด้วยเราปรินิพพานแล้วก็จะให้ผู้อื่น ปรินิพพานด้วยเราบริสุทธิ์แล้วก็จะให้ผู้อื่นบริสุทธิ์ด้วยเราตรัสรู้แล้วก็จะให้ผู้อื่น ตรัสรู้ด้วยเนี่ยนะเขาเรียกว่าปฏิญาณเจ็ดประการของท่าน นะทวนใหม่นะหนึ่งเราข้ามแล้วจะให้ผู้อื่นข้ามด้วยเราหลุดพ้นแล้วก็จะให้ผู้อื่นหลุดพ้นด้วย ข้อสามก็เราฝึกแล้วก็จะให้ผู้ฝึกผู้อื่นได้ด้วย ข้อสี่ก็เราสงบแล้วก็จะให้ผู้อื่นได้สงบด้วย สงบหรือโล่งใจอันเดียวกัน หกอ่าต่อไปห้าเราปรินิพพานแล้วจะให้ผู้อื่นปรินิพพานด้วย เจ็ดหกนะ เราบริสุทธิ์แล้วก็จะให้ผู้อื่น บริสุทธิ์ด้วยสุดท้ายก็คือ เราตรัสรู้แล้วก็จะให้ผู้อื่นตรัสรู้ด้วยอันนี้เป็นปฏิญญาเจ็ดประการของท่าน ขณะเดียวกันท่านก็ยังมีมหาปริสวิตกเนี่ยนะมีการตรึกแบบมหาบุรุษแปดประการ มหาบุรุษนี่เขาตรึกยังไงว่าคุณธรรมเหล่านี้เนี่ยนะคุณธรรมของผู้ที่ปฏิบัติเพื่อเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเขาเป็นผู้มักน้อยไม่ใช่มักมาก เป็นเรื่องของผู้สันโดษไม่ใช่สั่งสมเป็นผู้ที่วิเวกไม่ใช่คลุกคลีเป็นผู้มีความเพียรไม่ใช่มีความเกียจคร้านเป็นผู้มีสติตั้งมั่นไม่ใช่ ไม่ใช่เลอะเลือนเนี่ยนะเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นไม่ใช่ฟุ้งซ่านเป็นผู้มีปัญญาไม่ใช่โง่เขลาแล้วก็เป็นผู้ที่มีเครื่องไม่เนิ่นช้าเป็นที่มายันดีคือมีอัธยาศัยในพระนิพพาน นนะก็คือมักน้อยสันโดษวิเวกมีความเพียรมีสติตั้งมั่นมีจิตตั้งมั่นมีปัญญายินดีในพระนิพพานนั่นแหละอันนี้เรียกว่าเป็นคุณธรรมของมหาบุรุษนนะเป็น เป็นอะไรนะมหาปุริสวิตกนะเป็นการตรึกของมหาบุรุษทั้งหลาย ท่านก็ยังมีคุณธรรมเก้าประการคืออะไรท่านมีธรรมมีโยนิโสมนสิการเป็นมูลอีกเก้า คือโยนิโสของท่านเนี่ยนะเป็นเหตุให้เกิด ให้ให้ท่านได้รับความ ปราโมทย์ความปราโมทย์ทำให้ท่านเกิดปีติปีติเป็นเหตุให้เกิดปัสสัทธิปัสสัทธิทำให้ได้รับความสุขความสุขทำให้ได้เกิดสมาธิเมื่อจิตตั้งมั่นก็รู้เห็นตามเป็นจริงคือนิพพิทาเมื่อรู้เห็นตามเป็นจริงก็ย่อม เบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายก็ย่อมคลายกำหนัดเพราะโยนิโสเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิยถาภูตญาณทัศนะนิพพิทาและวิราคะอันนี้เรียกว่าธรรมกะธรรมมีโยนิโสเป็นมูลเก้า ท่านก็ยังมีอัธยาศัยอีกสิบประการอัธยาศัยของมหาบุรุษสิบประการคืออะไรอัธยาศัยในการให้ทานอัธยาศัยในการรักษาศีลอัธยาศัยในการเจริญเนกขัมมะอัธยาศัยในการเจริญปัญญาอัธยาศัยในการเจริญวิริยะก็คือมีอัธยาศัยในการเจริญบารมีสิบนั่นแหละ และขณะเดียวกันท่านยังมีอัธยาศัยในการเจริญบุญญกิริยาวัตถุสิบ คือทานศีลภาวนาการอ่อนน้อมถ่อมตนการช่วยเหลือการอุทิศส่วนกุศลการอนุโมทนาบุญที่คนอื่นทำอ่ะนะท่านมีอัธยาศัยชอบฟังธรรมชอบแสดงธรรมทำความเห็นให้ถูกให้ตรงอันนี้ก็เป็นอัธยาศัยของของท่านนะเพราะฉะนั้นคุณธรรมของพระโพธิสัตว์จะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบก็ได้หมดเลยนะจะเอาเท่าไหร่ดี เอาหมดเลยนะ หมายความว่าเอาเลื่อมใสหมดเลยว่างั้นนะศรัทธาหมดเลยฟังแล้วผ่องใสหมดเลยไม่ใช่ง่วงหมดเลยกัน แล้วก็คุณคุณานุภาพของพระโพธิสัตว์เนี่ยนะก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะว่าท่านสามารถละ กองสมบัติกองใหญ่ได้ละวงศาคณาญาติใหญ่ได้ก็สามารถที่จะออกจากเรือนคือมหาภิเนษกรมเรียกว่ามหาเนกขัมมะนะออกได้ครั้นออกไปแล้วเมื่อบวชซึ่งชนเป็นอันมากก็รับรู้ก็ไม่เกี่ยวข้องในตระกูลท่านก็เป็นผู้ที่ไม่ติดข้องในตระกูลไม่ติดข้องในคณะเพราะเป็นผู้มักน้อยอย่างยิ่งรังเกียจลาภสักการะสรรเสริญอย่างสิ้นเชิงยินดีใน ความสงัดวิเวกวางเฉยในร่างกายเรียกว่าไม่อะไรร่างกายและชีวิตสละอาหารอดอาหารยินดีด้วยความอิ่มในทานมีใจมีความสุขกับกุศลธรรมเนี่ยนะเขาถือว่า ถ้าสังเกตดูให้ดีๆเนี่ยนะพระโพธิสัตว์คือคนที่เห็นกุศลเป็นสาระไม่ได้เห็นมหาภูตรูปสีเป็น สาระเนี่ยนะถ้าแยกให้ดูนะว่ามหาภูตรูปทั้งที่มีวิญญาณครองไม่มีวิญญาณครองท่านไม่ได้เห็นเป็นสาระแต่เห็นกุศลที่เกิดจากการเกี่ยวข้องกับมหาภูตรูปสีเป็นสาระท่านสมาทานประพฤติกุศลไม่ได้สมาทานเอามหาภูตรูปเนี่ยนะ มันท่านจึงไม่ยินดีในทาน แม้สามวันร่างกายของท่านก็ไม่ได้ผิดปกติเมื่อมีผู้ขอก็ให้อาหารอยู่อย่างนั้นท่านตั้งใจว่าถ้ามีคนขออย่างนี้จะให้เป็นเดือนก็ได้จิตไม่ท้อถอยในการบริจาคเพราะมีอัธยาศัยในการให้อย่างกว้างขวางใช่ไหมขอพรอะไรนะ ขอพรขอให้ข้าพเจ้ามีอาหารเยอะๆขอให้คนมีศีลมารับแล้วก็ศรัทธาที่ให้ก็ไม่รู้จักหมดจักสิ้นของที่ให้ก็ไม่รู้จักหมดจักสิ้นให้แล้วก็ไม่ต้องเสียใจในภายหลังกำลังให้ใจก็ผ่องใส ผ่องใสเนี่ยนะอันนี้คืออัธยาศัยของท่าน ครั้นให้แล้วก็เป็นการประพฤติขัดเกลาเพราะการให้ของท่านเนี่ยท่านให้เพื่อให้มั่งให้มีใช่ไหมบอกไม่ท่านให้เพื่อคุณงามความดีเรียกว่าให้เพื่อการให้ให้เพื่อบุญขณะเดียวกันก็สิ่งที่ให้แล้วก็ไม่ได้ต้องการแสวงหา สรุปเป็นว่าน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาแล้วพระมหาสัตว์ นะนะพระโพธิสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้แสวงหาคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่จริงๆสังเกตดูนะท่านแสวงหาคุณธรรมอย่างที่เราสวดกันนะผู้แสวงหาศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะขันธ์ที่ใหญ่แสวงหาการกำจัดบาปอกุศลธรรมอย่างยิ่งใหญ่แสวงหากุศลธรรมอย่างยิ่งใหญ่แสวงหาโพธิปัจจยธรรมที่ยิ่งใหญ่แล้วก็แสวงหาอมตะนิพพานปรมัตถ์ที่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อย่างไรก็ยิ่งใหญ่บอกว่าถ้าพระองค์ตรัสรู้แล้วก็จะให้ผู้อื่นได้ตรัสรู้ตาม ท่านนั้นเป็นผู้ที่มีพระมหากรุณาท่านเป็นนักปราชญ์ที่รู้ประโยชน์โลกนี้รู้ประโยชน์โลกหน้ารู้จักประโยชน์อย่างยิ่งเป็นเผ่าพันธุ์เอกของสรรพสัตว์ทั้งโลกพูดง่ายๆว่าเนี่ยคือญาติของสัตว์ทั้งโลกเลย เผ่าพันธุ์เอกหมายแปลว่า ญาติสนิทของสัตว์ทั้งโลกว่างั้นเถอะท่านคือญาติสนิทจริงๆเพราะท่านไม่เป็นข้าศึกศัตรูกับผู้ใด พระมหาสัตว์ผู้เป็นโพธิสัตว์แสวงหาโพธิญาณมีอนุภาพเป็นอจินไตยเรียกว่าอนุภาพเป็นอจินไตยแปลว่านึกยังไงก็ไม่จบไม่สิ้น มีพระสัทธรรมเป็นโคจรคือใจของท่านท่องเที่ยวไปในสัทธรรมทั้งหลายคือธรรมของสัตว์บุรุษทั้งหลาย นะ ในการทุกเมื่อจิตใจของท่านเป็นไปกับพระสัทธรรมเสมอมีความประพฤติขัดเกลากิเลสอย่างหมดจด พายุใหญ่ พายุใหญ่นี่ทำไงพัดมหาสมุทรให้มีคลื่นซัดเป็นวงกลมพระโพธิสัตว์เนี่ยกระโดดข้ามแดนนั้นไปได้อันนี้ถือว่าไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องธรรมดาใช่ไหมคือในท่ามกลางทะเลคือสังสารวัฏเนี่ยนะใจของสัตว์ทั้งหลายโดยมากตนีหรือให้ทานตนี น้อมไปเพื่อจะทำชั่วหรือทำดีทำชั่วฉันใดแต่ท่านกระโจนออกได้นะทะเลของสังสารวัฏที่เต็มอย่างนี้ท่านออกได้ พระโพธิสัตว์เหล่านั้นเนี่ยนะแม้เป็นผู้เจริญโดยสัญชาติในโลกเป็นผู้อบรมดีแล้วก็ไม่ติดด้วย โลกธรรมทั้งหลายใจของท่านไม่เปื้อนด้วยโลกธรรมเหมือน ดอกบัวไม่เปื้อนด้วยน้ำฉะนั้นเคยเห็นดอกบัวเปื้อนด้วยน้ำไหมฉันใดพระโพธิสัตว์เมื่อเกิดมาในโลกเจริญเติบโตในโลกแต่ก็ไม่ติดโลกไม่เปื้อนด้วยโลกโลกโลกธรรมทั้งหลายไม่ฉาบทาจิตใจของท่านฉันนั้น ความเสน่หาเสน่หาตัวนี้ก็คือเยื่อใยในสรรพสัตว์เพราะกรุณาในสัตว์ทั้งหลายย่อมเจริญโดยประการที่ละความเสน่หาในตนออกไปของพระมหาสัตว์ ท่านกรุณาในสัตว์อื่นจน จนอะไรนะจนละความเยื่อใยในตัวเองได้หมดอ่ะ จนหมายความว่าทำทุกอย่างเพื่อสัตว์อื่นได้ทั้งหมดนะนะเรียกว่าเป็นคนที่ใช้ชีวิตอุทิศชีวิตทั้งหมดเพื่อคนอื่นนะไม่ใช่อุทิศชาติเดียว อุทิศตลอดเท่าไหร่สี่อสงไขยแสนกัปอุทิศชีวิตทั้งหมดเพื่อคนอื่น ไว้ใครที่เรียนคุณธรรมรู้จักคุณธรรมพระพุทธเจ้ามากเนี่ยนะรู้สึกจะอ่านพระไตรปิฎกได้สนุกขึ้นนะนะเรียกว่ารู้อัธยาศัยของผู้สอนใช่ไหมถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็เอ๊ะสงสัยท่านสอนอย่างนี้ทำไม ใช่ไหมเราก็สงสัยพระพุทธเจ้าอยู่นั่นแหละทำไมท่านมาสอนเราอย่างนี้ ตรงกันข้ามกับความคิดของเราหมดเลยแต่ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่ท่านสอนทั้งหมดเป็นความหวังดีของท่านที่มีต่อเราเราก็จะไม่เบื่อหน่าย ขณะเดียวกันสิ่งที่ท่านทำเนี่ยนะกรรมคือสิ่งที่ท่านทำย่อมอยู่ในอำนาจท่านไม่เป็นไปตามอำนาจของกรรมคือเป็นผู้ที่กำหนดสิ่งที่ทำคำที่พูดความรู้สึกนึกคิดได้ ไม่ใช่ท่านเนี่ยโอ้ยล่องลอยแล้วแต่ใครจะชวนไปทำอะไรก็ไปหมดไม่สิ่งที่ท่านทำทั้งหมดท่านกำหนดเองได้หมดเลยเหมือนอะไรเหมือนจิตอยู่ในอำนาจท่านไม่ใช่เป็นคนที่เป็นไปตามอำนาจของจิตเนี่ยนะเรียกว่าคุมจิตได้ว่างั้นเถอะ สำนวนว่าสั่งจิตได้ให้ไหลไปทางทิศไหนก็ได้ กำหนดได้ พระโพธิสัตว์เหล่านั้นเที่ยวแสวงหาโพธิญาณอันโทสะไม่ครอบงำ ไม่เกิดขึ้นเหมือนกับผู้เหมือนกับคนทั้งหลายที่รู้ถึงความเสื่อมคนที่เสื่อมลาภเสื่อมยศเสื่อมทรัพย์เสื่อมอะไรทั้งหลายนี่เข้าใจเขาเป็นยังไง ปกติแล้วเป็นยังไง เศร้าหมองใช่ไหมห่อเหี่ยวแห้งแล้งเบื่อหน่ายเสื่องซึมท้อถอย เรียกว่าคนที่ผิดหวังเนี่ยนะสมมติอย่างอะไรนะฟังข่าวว่าแผ่นดินถล่มหญ้าตายไปบานเลยอย่างเงี้ยถามว่าใจมันจะเป็นยังไงแห้งแล้งไหม โอ้ยแห้งแล้งแต่ว่าผู้ที่แสวงหาโพธิญาณไม่ได้จิตใจแบบนั้นเลย ตรงกันข้ามจิตใจนี่ไง ดีใจที่จะให้ทานดีใจที่จะรักษาศีลดีใจที่จะเจริญคุณงามความดีมีแต่จะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา นะท่านผู้มีคุณธรรมเหล่านี้ที่กล่าวไปแล้วเนี่ยนะแม้ใจเลื่อมใสในท่านเหล่านั้นก็พ้นจากทุกข์ได้ จะพูดไปทำไมถึงการปฏิบัติตามท่านเหล่านั้นโดยสมควรแก่ธรรมเล่า พระโพธิสัตว์ทั้งหลายพระพุทธเจ้าทั้งหลายแค่เรายังจิตให้เลื่อมใสเนี่ยนะเราก็พ้นจากอบายทุกขติวินิบาตอย่างน้อยหนึ่งชาติละแต่ถ้าปฏิบัติตามท่านจริงๆเนี่ยนะบรรลุธรรมโดยสมควรแก่โลกุตระธรรมถ้าปฏิบัติธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันพ้นจากทุกข์แน่นอนไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าท่านทำทุกอย่างเพื่อเพื่อเราเนี่ยนะท่านทำทุกอย่างเพื่อเรามันท่านทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่เราทั้งหลายถ้าเราเข้าใจซาบซึ้งถึงเจตนารมณ์ของพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญบารมีจนได้เป็นพระพุทธเจ้ามาสั่งสอนอริยธรรมเหล่านี้เนี่ยนะเราก็คงที่จะมีความสุขในการศึกษาปฏิบัติตามโดยที่ไม่หวาดระแวงใช่ไหมไม่งั้นก็โอ้ยใจก็ลุ่มๆดอนๆนี่จริงหรือจริงหรือทำแล้วมันดียังไงอะนะแหมสงสัยนี่มันเป็นตะปูเครื่องตรึงใจที่ร้ายแรงมากทำให้ไม่เจริญงอกงามในพระศาสนาการฟังจริยาปิฎกสำหรับวันนี้ก็ขอจงเป็นไปเพื่อให้มีศรัทธาประดิษฐานตั้งมั่นมั่นคงไม่หวั่นไหวไม่เปลี่ยนแปลงในพระรัตนตรัยเจริญคุณงามความดีตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อบรมแล้วจงเป็นไปเพื่อตรัสรู้ธรรมเป็นที่พ้นจากทุกข์ในโลกนี้พ้นจากทุกข์ในโลกหน้าแล้วก็พ้นจากวัฏทุกข์ทั้งสิ้นโดยประการทั้งปวงทั่วกันอนุโมทนาทุกท่าน